เริ่มจากแยกย้ายกันแกะเพลงฮะต้องแกะละเอียดมาก สำเนียงต้องเป๊ะโน้ตต้องชัด เพื่อให้แก่นความเพราะของเพลงมันยังคงอยู่ พรุ่งนี้เข้าห้องอัดแล้ว นิสัยของผมคือต้องเขียนและเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ไปห้องอัดจะได้ไม่ขาดอะไรสักอย่าง และนี่ก็จะเป็นงานแรกของเบสตัวใหม่ที่จะได้เข้าห้องอัด Fender American Ultra ทู Jazz Bass เบสเนี่ยต้องอัดต่อจากกลองฮะ พอมาถึงเจอพี่กบโยนไม้กลองโชว์โอ้โห เห็นนะพี่แม่ และนี่คือพี่ตูนมือเบสวง Yesterday เป็นโปรดิวเซอร์และ music director ของโปรเจกต์นี้ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งพี่บอย sound engineer คนนี้เขากำลังมือขึ้นเลยเนี่ยแหละคนแต่งเพลงใจเป็นนายกายเป็นบ่าว แต่สงสัยต้องเรียกเสี่ยบอยแล้วเพราะล่อไป เจ็ดสิบ ล้านวิวอะ ไปดูชุดกลองกับระบบ miking ที่ใช้อัดเพลงของโปรเจกต์นี้กันครับ ใช้ไมค์เยอะจริง ๆ เลยนะครับ แต่ว่าทุกไมค์เนี่ยก็เป็นองค์ประกอบให้กันและกันนะฮะ เราต้องคุ้นเคยกับสตูดิโออย่างดี เราจะได้รู้ว่าไมค์ควรจะตั้งในตำแหน่งตรงไหนที่จะได้เสียงที่ดีที่สุดครับ มาถึง session เบสงานนี้ไม่ต้องมีอะไรมากของง่ายๆ pure ๆ เสียงเบสจาก ดี ไอ อิ่มอิ่มอุ่นอุ่นๆ มาพี่ตูนในฐานะโปรดิวเซอร์อยากได้เสียงแบบไหนเรามาหา sound ไปด้วยกัน เอาพี่หมุนเลย เดี๋ยวผมเล่นได้ sound แบบไหน เดี๋ยวเรามาหากันตรงกลางว่าชอบกันทั้งคู่